สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบ POS นะครับ ระบบไปรษณีย์ออนไลน์ แล้วก็ระบบจ่ายค่าน้ำค่าไฟครับ ในตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็ระบบนี้นะสามารถเอาไปซื้อไปใช้งาน เอาไปขายต่อ หรือว่าเอาไปทำโปรเจกต์จบก็แล้วแต่นะครับ จะทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวจะทำระบบ POS ขายหน้าร้านให้ดูก่อนครับ ระบบ POS เนี่ยก็เป็นระบบขายหน้าร้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาตั้งประเภทรายการก่อนนะครับ เช่น ถ้าขาย เครื่องเขียนครับ ขายเครื่องเขียนอาจจะเป็น T001 เป็นประเภทก็คือเครื่องเขียน อ๋อ ตรงนี้ครับมีซ้ำ เครื่องเขียน ต่อมาครับ อยากมีประเภทอะไรก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อมาเราให้มากำหนดการขายนะครับ ตรงนี้ กำหนดการขายก็จะมีบอกแล้วครับ มี 3 ระบบอยู่ในตัวเดียวกันครับ มีสินค้า มีไปรษณีย์ แล้วก็มีชำระบิลนะครับ มาที่สินค้าทั่วไปก่อนนะครับ อันนี้เราขายเครื่องเขียนนะครับ T001 ดินสอ 2B ราคาขายนะครับ อยู่ที่ 10 บาท อันนี้ขายหน้าร้านนะครับ 10 บาท เลือกเป็นที่สินค้าคือเครื่องเขียน กดบันทึกครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าสินค้าเข้าหรือเปล่า ก็กดค้นหาสินค้านะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาครับ เป็นรหัสสินค้านะครับ เป็น T001 ดินสอ 2B ครับ ประเภทสินค้าราคา 10 บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบของไปรษณีย์กับชำระบิลครับ ทำเป็นอันเดียวกันเลยครับ ตรงนี้ไม่มีก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร พอเสร็จแล้วเราก็ไปที่สต็อกสินค้านะครับ บันทึกสินค้าเข้าระบบนะครับ สต็อก ส่วนใหญ่เราก็ใช้บาร์โค้ดอยู่นะครับ ก็ยิงบาร์โค้ดไป ครับจำนวนที่เข้าสต็อก 100 ชิ้นนะครับ ราคาชิ้นละ 8 บาท ก็ขายในร้าน 10 บาท ขายชิ้นละ 8 บาทครับ ก็กำไร 2 บาท ประมาณนี้ครับ เข้าสต็อก เสร็จแล้วเราก็ไปหน้าการขายครับ คราวนี้เราก็ยิงบาร์โค้ดนะครับ หรือว่าพิมพ์ลงไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นดินสอ 2B นะครับ 10 บาท มีส่วนลดหรือเปล่า ส่วนไม่ส่วนลด 1 บาทนะครับ พอเสร็จแล้วเรากดจบรายการขายครับ ก็จะได้ที่บิลมา กดพิมพ์บิลครับ ตรงหัวบิลเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนหัวบิลได้ ก็จะได้มาครับดินสอ 2B นะครับ 10 บาท ส่วนลด 1 บาทเหลือ 9 บาทนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ พอกดตรงนี้ก็กดทำรายการใหม่เท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่สต็อกครับ นี่ครับก็ต้องเหลือ 99 ชิ้นนะครับ เพราะว่าขายไปแล้ว 1 ชิ้น เสร็จแล้วก็มาดูการขายครับ รายงานการขาย นี่ครับ ต่อมานะครับ มาดู ประเภทการชำระบิลนะครับ เช่น จ่ายค่าปรับ เป็น Z0001 แล้วกันนะครับ ค่าปรับขับเร็วเกินกำหนด ค่าธรรมเนียมนะครับ เราก็คิดแล้วแต่ค่าธรรมเนียมของเรานะครับ ว่าเราจะคิดค่าธรรมเนียมกี่บาทนะครับ สมมติว่าคิด 35 บาท ประเภทสินค้าคือชำระบิลนะครับ กดบันทึก เสร็จแล้วก็ไปทำหน้ารายการขายครับ ตรงนี้เราเลือกเป็นจ่ายบิลนะครับ ตรงนี้เราก็ยิงบาร์โค้ดหรือพิมพ์รหัสลงไปนะครับ Z001 ก็จะขึ้นมาเลยครับว่าขับเร็วเกินกำหนด ค่าปรับ 500 เบอร์โทรศัพท์ ชื่อผู้จ่ายนะครับ กดพิมพ์บิลนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปดูรายการชำระบิลนะครับ รายงานสรุป ก็จะขึ้นกำไรมา เดี๋ยวดูสรุปทั้งหมด ก็กดตรงนี้ครับ รายงานสรุปทั้งหมด นี่ครับตรงนี้ แต่ตรงที่เรามีส่วนลดเนี่ย เราต้องไปทำส่วนลดเอาเองนะครับ ในระบบบัญชีของเราเอง ที่มีส่วนลดของรายการขายหน้าร้านนะครับ สามารถพิมพ์บิลย้อนหลังได้นะครับ กดพิมพ์บิลออกมาครับ ย้อนหลัง ต่อมากำหนดค่าส่งไปรษณีย์ครับ เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มการกำหนดค่าส่งไปรษณีย์ แต่ที่จริงเราก็กำหนดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใบส่งไปรษณีย์ตรงนี้นะครับ ก็มีไปรษณีย์แบบธรรมดาลงทะเบียนแล้วก็ EMS นะครับ สามารถไปกำหนดราคาใหม่ได้ครับ ที่ตรง กำหนดราคาค่าส่งไปรษณีย์นะครับ สมมติว่าเป็น EMS นะครับ เราก็จะชั่งน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรหัสน้ำหนักนะครับ นี่ครับรหัสน้ำหนักก็คือ EMS 005 ไอ้ตรงนี้ไว้ขายหน้าร้านนะครับ สมมติว่าเราจะมีพวก ซองจดหมายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เพิ่มเติมนะครับ เราก็สามารถทำตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องมานั่งทำหน้าร้านครั้งหนึ่งแล้วก็มาทำไปรษณีย์ครั้งหนึ่ง เราสามารถสรุปพร้อมกันได้เลย พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ คราวนี้เราเลือกน้ำหนักครับ เราใส่โซนน้ำหนักนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักไปอีกรอบหนึ่ง เช่น 1,000 กรัมนะครับ 1,200 กรัมอ่ะ มันจะขึ้นมาครับว่า 1,200 กรัมคือ 1.2 กิโล ค่าบริการเท่าไหร่นะครับ มีการส่งตอบรับหรือเปล่า ก็จะมีค่าบริการตอบรับ ไม่มีก็คือไม่มีครับ มีแบบลงทะเบียน ถ้าใครเคยส่งไปรษณีย์ไทยก็จะเข้าใจนะครับ ว่าจะมีการตอบรับแบบ EMS กับลงทะเบียนนะครับ รหัสอ้างอิงนะครับ รหัสอ้างอิงก็เป็นรหัส ที่เป็นแท็กไปรษณีย์ที่เขาเอามาให้นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ TH รหัสไปรษณีย์ครับ เนี่ยก็จะขึ้นเลยตามเขตนะครับ ชื่อเบอร์โทรผู้รับครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จนะครับ มันก็จะมีดินสอ 2B นะครับ ที่เราสั่งซื้อไป ที่จริงแล้วก็จะเป็นพวกซองไปรษณีย์อะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมีบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่ นี่ครับ ก็รวมแล้วเท่าไหร่ครับ ก็ค่าส่งนี้ 152 ดินสอ 10 บาทก็เป็น 162 ครับ แล้วก็มาดูหน้ารายงานครับ ค่าส่งไปรษณีย์ นี่ครับ เราสามารถไปกำหนดทุนตรงนี้ค่ากำหนดไปรษณีย์ได้ครับว่าไปส่งที่ไปรษณีย์เนี่ย82 บาท แล้วเราขายที่หน้าร้านอ่ะ152ก็ได้กำไร70 บาท ประมาณนี้ครับ นี่ก็เสร็จสิ้นระบบ 3 ระบบนะครับ ในตัวเดียวกันเลยครับ ก็มีระบบ ขายหน้าร้าน จ่ายบิล แล้วก็ส่งไปรษณีย์นะครับ ในระบบเดียวกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อไปใช้งานไปขายต่อหรือว่าจะเอาไปทำโปรเจกต์จบหรือว่าไปดัดแปลงยังไงก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ